สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะพาพี่เพิ่นไปเก็บผักเนาะ ไปเลาะผักจ้ะ นะคะ จ้าพี่น้องมาแล้วค่ะ เรามาบุก อันนี้ก็กินได้นะน้องเมย์ นี่ต้นลิลลี่เลดี้
เลดี้ แมน
สวยๆเลยเนาะ อุ้ย <laughs> มาเลย เมโปงเมโป
กิน
เมโปวิ่งแล้ว นี่มาเก็บผักกูดไอ้ผักอันนี้ อันนี้งามนะฟันสิงโตสวยๆเนาะ นี่ไงผักกาดสวยๆเลย นี่
เอออันนี้ยังไม่บานเลย
ยังอันนี้อร่อยน้องเมย์เก็บเลย น้องเมย์เก็บแม่ พาน้องเมย์มาเก็บ พาพี่วามาเก็บจ้ะ แล้วก็พาพี่ทิพย์มาเก็บ
ฟันสิงโตนะขึ้นสวยเลยเนาะ
ตกใจ นี่ ตุยกระเสีย ต้มแซ่แข็งคือเก่าละจ้ะ อ๋อพี่วาข้างในน่ะ นี่ไหมเห็นไหม อ๋อ
เขา
ฮะ
อ๋อทำไมมันเหนียวจัง
ฮะ ในพี่ทิพย์เลย พี่ทิพย์รักษาบรรยากาศอยู่
มันเขา
อู้อันนี้สวยมากค่ะพี่น้อง
พี่ตี
จ้า มัน
พี่มาช้าแล้วใช่ไหม ฮะ
<laughs> ฮะ
พี่ทิพย์ก็เหงียดกูอ่ะ
<laughs> แมนเต <laughs> แมนเตน้องเมย์
เอาบนเสื้ออยู่ไหนบนเสื้อ
ไหนล่ะ
อะไรนะ หนูบอกว่าพี่วาช้าแล้วใช่ไหมพี่ทิพย์ก็เหงียดทู
โอ้ กล้องแงทูมาสันวะ
เอ้าพี่ว่าพี่ช้าเหรอ
เจ้าจะวิ่งมาพี่ พูดนะ
ไม่เวลาพี่ถ่ายคลิปไงพี่จะ ไม่ คือถ่ายคลิปมันต้องสตาร์ทยังไง
อ๋อ
โอ้ยหาแนวอันนั้นบ่ข่อยนะ
ดูเลยเราจะไปไส
จักแล้ว
ผักเยอะแยะเลย
อุ้ยแม่หาเรื่องแล้วนี่หาเรื่อง
หาเรื่องแค่ยัง
ที่ไปทั้งที่นะ มันมีดอกอะตรี
มันอันนี้มันได้มันยังไม่ขึ้นเหลืองๆ
ได้เหรอ มันยังไม่ได้ขึ้นดอก
จ้า
ใช่ไหม
ละเอียดอ่อน แมนตี
ดอกยังไม่บานนะคะ
อันนี้อร่อยเลยแหละ มันยังไม่ขมคัก นี่จ้ะดอก
เหรอ
ถ้าดอกบานแบบออกจากช่อมันนะ มันจะขมเนาะ ไปนี้ก่อน เดี๋ยวหาก่อน เป็นจุ่มไข่จุ่มมันนะคะดูสิคะ ดูคนนั่งไม่ได้ คนนั้นก็สร้างบรรยากาศ ความสวยงาม
จุ่มไข่จุ่มมันแล้ว
จุ่มไข่จุ่มมันพูดนะ
จุ่มไข่จุ่มมันแล้วคนนี้จะจุ่มยังไงนั่นก็
เออนั่งได้หันแหละ นั่งต้องสละ
โอ้หาเรื่องตัวไหน
เนาะ
หาเรื่องอีหลีไหม มันกลมบ่ได้ไง
ว่าจะล็อกรถบ่
เดี๋ยวเด้อ หลอกยุอันนี้พี่จะกินใช่ไหม อืม ที่ของก็จะกินนะ ออกดอกแล้วขมก็จริงๆใช่ไหม มันก็พอได้นะ
โอ๊ย ไม้แทงตูด
มา ตรงนี้ผักกูดเราจะเก็บผักกูด
ผักกูดและผักขมที่เขาเก็บเนี่ย
อันนี้ผักกูด กำลัง
มันดอกออกมันออกดอกจริงๆกินเลย
นี่
มันขมอำลำอำลำ
มันเป็นไงอันนี้ได้
มันอำลำไปเลย
ตำแย่ปะ
มันขมแบบว่าโหดร้ายมาก
เนาะเดี๋ยวส้มตำน้ำพริก
ขนาด แต่วันนั้น เราไม่ได้กินผักอันนี้นะกินกับน้ำพริกกะปิอ่ะ
โอ้เดี๋ยวจะทำให้กินเลย
เออทำให้นางกินดูคิดว่ามันขมอำลำ
มันไม่ขมหรอกเชื่อหนูสิ
นี่เห็นไหม
เอาอีหยังวะเพิงบ่
โอ้
จะเด้
จะไม่เข้าหมดแล้วโอ้ยนางขาบ่ได้เลย
อ้าว อ้าว
โอ้ยนางสู
โอ้ย
อันนี้คือผักกูดไหม
ใช่จ้ะ นั่นแหละผักกูด
โทรศัพท์ดับ มันไม่
นู่น
งามเนาะ
แมน
แทงบาทแทงงาม
ใช่ละอันนี้ที่พักของผู้บ่าวนะคะ
โอ้ยนี่ไงเขาจะขายอะไรเห็ดหรือเปล่า
จ้ะ
ใช่ไหมเขาสร้างอะไรเห็ดหรอหรือว่ายังไง
ไอ้เขาสร้างทำถนนตรงไอ้ตรงนี่บอ
อ๋อเอาให้เป็นบ้านพัก
ใช่
เฉย
สำหรับผักกาดเขาเห็นนี่ล่ะ เนาะบอแมนเก็บพิษแล้วนะ
ไหนจ้า
อันนี้
อันไหนไม่กิน เหรอเก็บพิษ
กินได้น้องเมย์
อันนั้นน่ะใช่เธอทิ้งอ่ะ
อ๋อ มันต้องเป็นใบใหญ่ๆอย่างนี้ใช่ไหมนี่
นี่อันนี้ไม่กิน อันนี้ไม่กินอันแหลมแบบนี้
เออ
เขาบอกกินนี่
เออใบมันก็บ่คือกันอยู่ด้วยล่ะ
แมนนี่อันนี้กินนี่อันแบบนี้
ไหน
แบบนี้กินค่ะนี่
นี่ไงเต็มเลย
นั่นแหละเต็มเลยเก็บไปกินกับส้มตำ
เออจริง
พอดีเลย
โอ้ยหิวเลยอ่ะ
มันจะไปกินกับส้มตำค่ะ
เอาพูดส้มตำ
น้ำลายไหลเลยอ่ะ
แมน เก็บระวังเลย
ฉันจะถ่ายคลิป3 คนนะ
อ่าฮะ เออเก็บงามคักเนาะ
อุ้ย
อุ้ยอยาก
บรรยากาศดีมากเลยแต่ไม่เอาตึกว่ะไม่ชอบตึก
เอา
นี่ค่ะนี่ค่ะอุ้ยยอดสวยมาก
เขาบอกว่าไปกินกับหอยอันเนี้ยหอยอะไรนะ
หอย
หอยนางรมก็แซ่บเขาว่า
เออใช่เหมือนกระถินนะ
ใช่ อุ้ย
สวยนะคะเธอ พอเจอกล้องแล้วยิ้มเหมือนหมายาเลย
อย่าบอกใครนะ
เอออย่าบอกใครนะ อะไร ไม่มีใครได้ยิน
ไม่มีอะไรได้ยิน ไม่ใครได้ยินนะ
อ๋อ
เอาอย่าง
อันนี้มัน อันนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
โอ้ยนั่นยาตะกแตนกินได้ หนูชอบอันนั้นมากนะ
เอา คือว่ายาตักกะแตนอีกละ
เอออันนี้ยาตะกแตน
เอ้าคือว่าสั้น
อันนี้แซ่บ บะบอก คือบางสันสันวะ บะบอก
จะไปลงยูทูบเบอร์เขาไปเก็บตามสรุปเขาตาย
ฮะ
เขากินตาย
ไผว่า
ลงผิด
เนี่ย
นางน่ะว่าตะกี้นะ
บอก
นางว่าเอง
อ๋อตามเขาเก็บตามเขา
โอ้ยนี่ยอดสวยมาก
ใช่ไหม เรามาทำอะไรที่นี่ เก็บยาแล้วกันแตนนะจ้า
นี่จริงๆนะไอ้เก็บผิดนะเนี่ย
เหรอ อีเลียนนี่นะ อย่าผิดนะ
อันนี้แหมเหมือนต้นแครอทเลยไหมนี่ เหมือนใบแครอทเลย เก็บผิดไหม ก็ดีดี
ไปเช็คตอนกินเนาะ โอ้เห็นขายยาตะกแตน อบอวบ โอ้ สวยมากเลย
เออเนี่ย ยอดสวยมากเลยเนี่ย
ยาตะกแตนมันจะมันๆนะคะ
สวยนะ
นี่ค่ะ
โอ้มันก็ คล้ายกัน อุ้ยนี่กระถินรสชาติเหมือนกันนะ
ใช่
ชอบเลยอ่ะ
เดี๋ยวจะพาไปกินเดี๋ยวจะพาไปกินกับส้มตำ
เออแต่ถ้าจะกินอะไรนะต้องกินบ้านตีก่อน
<laughs> ให้ท่านลองก่อนใช่ไหม
ลองก่อน แม่น
ให้ตีลองยาก่อนใช่ไหม
ยอดเลยนะ สวยไหม มาเพื่อนนะ
ได้มองนั่งพอดีเลยมันบอกพี่ว่า
อย่าง
ได้ที่นั่งพอดีเลยใช่ไหม
ฮะ
ฮะ
อะไรเนี่ยอะไร
อะไรยุบยุบน้องเมย์ ปวดท้อง
กลมไม่ได้ ขอโทษ
น้องเมย์ทำอะไรยุบยุบ
กลมไม่ได้
ดูสิเนี่ยเฮ้ยแมงขู่ ยาตะกแตนนะคะ
เดินป่าไหนที่ก็ฝั่งนี้
นี่ค่ะ
ว่าพี่จีจะไม่ต้องไปไกลเลย
ทำไม
เดินมาแค่นี้ก็เจอ
เจออย่างไร
นั่นเจอนี่
อ๋อ อันนี้เป็น
แล้ว
มีทั้งยาตะกแตนมีทั้งผัก กระถินฝรั่ง สั่งซื้อเองด้วยจ้ะ เพราะว่ารสชาติมันคล้ายเนาะก็สั่งซื้อผักกระถินฝรั่ง
เราดันไปอยู่ในแหล่ง
นะคะ นี่ กินสดๆแซ่บๆจ้ะอุ้ยอันนี้ว่าแมนจ้ะ
ต้องไปนั่งตัดขายจึ๊กจึ๊กจึ๊ อันนี้แมนบอ
ออกมานะ
เอ้ยไม่ใช่สีเหลือง
ดอกเหลือง
ใช่ ดอกเหลืองก็ดอกไป
อันนี้ใช่ไหมใช่ผักกระเฉดไหม
ใช่ เราดูเก็บตรงนั้นเมื่อกี้นะที่
เราต้องเช็คทุกต้นนะเนี่ย
เนี่ยตั๊กแตน
ฉันน่ะ
อันนี้ยาตะกแตนเห็นนางที่ อวบคัก เนาะ ยาตะกแตนรสชาติมันก็จะเหมือนกับกระถินนั่นแหละ
ที่พันมันจะตั๊กแตน ยาตั๊กแตน
มันจะมันๆเด้ จ้ะพี่น้อง มันก็สีคนละพันกับอยู่สวีเดนอยู่เดนมาร์กด้วยจ้ะ
รสชาติไม่เหมือนตั๊กแตน
เอาไปผัดบอ เอาไปผัดน้ำมันหอยก็ได้ คือกัน สวยงาม อีหลีอร่อย
ว่า
กระดอกกระเดือกโอ้โหตรงนี้แห้งสวย
ฉันว่าจะต้องถ่ายรูปอ่ะจะต้องถ่ายคลิปจะ ของผักกระถินหน้าตามเป็นไง
อ๋อ
อืม
นี่ค่ะ
ไม่นี่ไง มันเหมือน
นี่จะผักกาด จะส่งไปกระแด้งนะคะ อันเนี้ย รอยที่เราเก็บนะคะ นี่มันแตกแขนงใหม่จ้ะเห็นไหมรอยเขาเก็บนะคะ เนี่ย
พูดอะไรมันผักกูดด้วย
นี่เขาเด็ดจ้ะ เห็นไหมที่เราเก็บมันก็แตกแขนงนะน้องเมย์
นั่นนะที่ผักกูดป่ะ
มันแตกแขนงใหม่นะ
ปากใช่ไหม
นี่ค่ะ อ่อนๆ เห็นไหมคะอันเนี้ยมันแตกแขนงใหม่เนาะนี่ โอ้ยสวย สวยงาม นี่ นี่ค่ะ นี่ อ่อนๆ พูดอะไรกันนะ
ยืนทำอะไรคะไม่ลงมาเหรอคะ
ไม่เก็บกันเหรอคะ
กลัวความสูง
กลัวความสูงมาสั่นละ
รองเท้ามันลื่น
นั่งลงโลด มือลงมาเลย
เดี๋ยวฉันจะค่อยๆไต่ลงไป
เออไต่มา
อันนี้ก็กินได้ใช่ไหมใบสิงโตอ่ะ
กินได้
วันนั้นน่ะลวกกินกับน้ำพริกอร่อย
ใช่
มันไม่ใช่เกิบ
มันไม่ใช่
ไอ้ลักทายฉันอีกแล้ว
เนี่ย รักทายแหละเนาะ
มันไม่ใช่เกิบ
ข่อยก็อยากลง
มันเป็น
จะกระตูนลง
เกิบหลบปะแฮะ
ทำอะไร
มันมาเป็นเกิบ
อ๋อข่อยจะลงได้จังไหนเนี่ย
จะก็ลองมัน
อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นอย่ามา
เออไม่ต้องมาหรอกเดี๋ยวจะเก็บให้
ค่อยเตือนเจ้าแล้ว
แต่จะขึ้นบ่ได้
เออ ยากอีกเดี๋ยวสิใส่ซิกเม็ดตึงตี สิดีใจ
สิได้ใจแล้วเนาะ
เออ
ไม่ได้ทำงานนะ
เป๋า
โอ้ตกใจ
อีบ้า
นึกว่าจะได้ตำห้อยเนาะ ตำรอยโทรศัพท์
อยู่กับเรานะ ไม่ได้สนุกนะเป็นบ้าไปกับเรา
จริงวะ คือกันแหละวะ พ่อๆกันแหละวะ
มีมาลงบนทาง ลงไปจะมีคนแบกข่อยขึ้นบ่
บอกเลย
ไปเรียกรถ แมคโครมาตักเจ้าขึ้นไป
มันเป็นข้อกับบ่มาแล้ว
ไม่ให้ฉันลง
เบิ่งค่ะมันเป็น
ลงไม่ได้
เนี่ยแก้วตรงนี้นี่เห็นไหมนี่
ฮะ
ใกล้ๆนี่เห็นบ่นี่ เห็นบ่
บอกใคร
บอกเจ้านี่
บอกพี่อะนะ
แมน อย่าลงมาเลยถึงนั่นแหละ ป่าผักกูดแล้วก็ใหญ่หมดแล้วนะคะ ไม่เหลือแล้วนะคะ ใหญ่หมดแล้ว นี่ค่ะตรงที่เขาเก็บนะคะมันมาแตกมาอีกแล้ว ดีจังเลย ได้เก็บอยู่ตัวนี้หลายใหญ่ครับพี่น้องตัวนี้บ่มักเลยจ้ะ
มีลม
หาอะไรน้องเมย์ผักกูดบ่
แม่นยอดผักกูดปงอยู่เด้
มันบ่มีดอกมันหมดแล้ว ยังไงตรงเนี้ยตรงใจกลางมันนี่
แม่นมันปงเหรอ
เนี่ยน้อยๆนี่
ไหนดูดิ
หาดูสิ
เอามันปงแล้วเด้นี่
มันปองมาอีกบ่
แม่น
แม่งกับเก็บสนะ
เป็นยังปงอยู่
เดี๋ยวจะรู้ว่าต้นนี้มันกินได้ไหมนี่เห็นเขาเก็บไหม นี่ค่ะ น่าจะกินได้นะ อันนี้ผู้ไม่รู้นะ นี่ค่ะผักกูดเพิ่นปงมาอยู่จ้ะนี่ นี่รอยที่เขาเก็บนะคะ เพิ่นปงมาอยู่นะน้องเมย์
ต้นอันนี้มันเป็นได้กินได้เนาะมันต้นนี้อย่างที่ใหญ่ดีแท้นี่
เมียนละพี่ว่าคือกันแหละ นี่ค่ะมันก็ปงมาอยู่นะคะ อันที่เราเก็บนะคะ อันที่เข้าเป็นเก็บเพิ่นนะคะมันก็สิปงเห็นปะ นี่ เนาะ กูด
เดี๋ยวมันปงออกมาเห็นไหม
แม่เพิ่นปงอยู่น้องเมย์
ขนาดซีก็ปวด
อันนี้ต้นลิฟนะนี่คิดว่านะคะ ต้นลิฟ ไป พอแล้วล่ะ กลับดีกว่า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อจ้าเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจการเห็นคลิปให้พวกเรานำจ้า
กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
คลิปนี้ก็จะเดินขึ้นแบบนี้เลยค่ะ
กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องตรีเยอะๆแล้วก็วาด้วยนะหมดนะ
เยอะๆเลยนะคะ ว่าแล้วนะคะ น้องเมย์ด้วยนะคะเมลี่ เมลี่ เมลี่ จักอีหยังดอกเมลี่อีหยังดอก
นี่เป็นซีๆกันละ
เมลี่ซื่อๆนั่นละ
อันนี้ยอดนี้น่ากินเนาะ
เจ็บสิ
แต่กินบ่ได้ฮะแล้ว
อย่างล่ะ
เธอได้ยุ่มเดียวนะคนอื่นเขาไปหลายยุ่มแล้วเขากินมา
<laughs> โอ้อันนี้สวยมาก จ้ะ นี่ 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 นี่
เดี๋ยวนะ
นี่ นี
กำลังแนวกำลังหาทางขึ้นยังไงวะเนี่ย
่
นั่งหย่อน
ยอนยองยอย
อย่า
นี่ค่ะ
อย่าลำเด้อเนี่ย
ไปแล้วจ้ะ คลิปนี้ฝากไปแค่นี้นะคะ เนาะ ตอนคลิปหน้าจ้ะไปแล้ว
อืม
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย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 
นี่จ้ะแล้วเก็บเอาใบมันก่อนเด้อจ้ะ
ใบสวยเนาะ
เออสวยไงอยากได้ เอาไปลวกกินกับน้ำพริกมันก็ไปแกง มันแกงขี้เหล็กอะ
ใช่ไหม
ต้มน้ำออก จ้ะ นี่ค่ะ งามแห้งพี่น้อง อบอ่อนเลยเนาะ ลวกกินกับน้ำพริกกับแซ่บผัดไฟแดงก็อร่อยมาก
มัน จะออก
ผัดไฟแดง พี่ว่า
อืม ทำน้ำมันหอย
ผัดไฟแดง เหมือนพวกหนูทำตอนนั้น แซ่บเด้
ไฟแดง
จ้ะ นี่ค่ะ
ไม่เป็นไรขึ้นเลยนะ
วันนี้ก็จะได้ คลิปยาวๆไปเลย มันอ่อนเนาะ อ่อนหยอแล้วพี่น้อง มันดีค่ะ
อันนี้ก็ใช่นะเนี่ย
ฟันสิงโต
ฟันสิงโต
มันอวบมันอ้วนมันอึมมันอำ
มันอึมอำอำอะไร มันอ้วนมันอ้วนมันอึมมันอำเหรอ เก็บเนี่ย
มัน
อ๋อ
สวยมันงาม
มันเก็บไปผัดได้ทั้งหมดเลยนะ
จ้ะพี่จะไปผัดไฟแดง
เออนั่นดิเนี่ยจังเสียเก็บไปผัดเลย
พี่จะไปผัดไฟแดง
เออแสบเด้
ใช่พี่เคยผัดแล้วมันอร่อยมาก
แต่ว่า หนูเคยกินมันแบบ
ต้ม ออกก่อน น้องเมย์ต้มก่อนน้ำนึง ต้มแล้วไปผัดเด้อ
เนี่ยพี่ทิพย์ เนี่ยที่มันยังไม่บานนะคะ
เก็บได้ดอกมัน
อ๋อถ้ามามันคือไม่กินใช่ไหม
กินได้
กินได้ทุกอย่าง
อันนี้ไปผัดนะคะไปเก็บอีกก่อนเด้อ
ตายแล้วเราจะไม่อดตายเขาเลยนะอยู่นอร์เวย์อะ
จ้าพี่น้องคลิปนี้ก็จะพาพี่น้องกลับบ้านก่อนนะคะเนาะ
แต่แสบ
นะคะพรคลิปหน้าจ้าคลิปนี้ขอตัวค่ะสวัสดีค่ะผักเลดี้ อ่อน